You can be my new thing. Get sexy, girl, get sexy.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ PES สองพันสิบแปด ปล่อยแพ็ค South America Legend World วันมาอีกแล้วนะครับ เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ ตัวในแพ็คนี้ก็จะมีตัวเด็ดๆก็คือ เนย์ม่าร์ โรมาริโอ โรนัลโญ่ กริสมันนะครับ โรเบโต คาร์ลอส คาฟู เบเบโตนะครับ ก็ตำนานที่น่าเอาก็มีอยู่ไม่กี่ตัวเองครับ แพ็คนี้มีโอกาสเกลือมากนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ โคนามิให้แพ็คการันตีบอลดำอันหนึ่งแพ็คเราก็จะเปิดไปนะครับ เราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ต้องเปิดดนตรีด้วยครับ กดไปครับ ตำนานมาสักตัวไหม ตำนานมาสักตัว โอ้ พอปอกบานะครับ เกตาเปดโอ้โห ก็เกลือครับ ผมว่าสำหรับผมคือเกลือครับ มันไม่ได้ตำนานนะครับ ยังไงใครชอบใจฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ